รายได้ไม่ได้รับการชำระเกิดจากอะไร เกิดจากสาเหตุที่รายได้รวมครบยอดชำระขั้นต่ำ แต่รายได้แต่ละเครื่องมือยังไม่มีเครื่องมือตัวไหนครบยอดขั้นต่ำ ระบบจึงไม่ตัดชำระให้นั่นเองนะคะ ก็เราก็จะต้องสะสมกันต่อไป สมมุติว่าเรามีดาวแล้วก็รวมกับคลิปรีลอย่างเนี้ยนะคะ ครบ 100 แล้ว แต่ว่าในส่วนของดาวก็ได้แค่ 50 ในส่วนของคลิปรีลก็ได้แค่ 50 อะไรประมาณนี้นะคะ มันหมายความว่าเครื่องมือแต่ละเครื่องมือจะต้องครบ 100 นะคะ เราถึงจะมีสิทธิ์ที่จะระบบจะชำระหรือโอนเงินให้กับเรานั่นเองนะคะ เขาบอกว่าสะสมจนถึง 100 เหรียญนะคะ 100 เหรียญนะคะทุกคน เมื่อครบ 100 เหรียญแล้วนะคะ แต่ไม่ตัดยอดชำระ เพราะว่านั่นแหละค่ะ ไม่มีเครื่องมือตัวไหนที่ครบ 100 เลย คือดูยอดรวมอย่างเดียวเลยอาจจะไม่ได้ เราจะต้องดูเครื่องมือแต่ละเครื่องมือ สมมุติว่าของเราการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ ก็คือยังไม่ครบ แล้วก็รายได้จากดาวก็ยังไม่ครบ มันก็เลยไม่เกิดการชำระนั่นเองนะคะ ถ้าครบ พูดง่ายๆเลยว่าถ้าการสร้างรายได้จากเนื้อหาของเราครบ 100 เหรียญแล้วนะคะ เราก็มีสิทธิ์นะคะที่จะได้รับการชำระนะคะ ระบบจะตัดชำระให้เราแน่นอน 100% นะคะ อันนี้ก็หลายๆคนถามว่าทำไมยังครบ 100 แล้วยังไม่โอน บางครั้งเราต้องไปดูข้อมูลในข้อมูลเชิงลึกให้ดีนะคะว่า <coughs> ขออภัยค่ะ ว่ามันครบ 100 ในเครื่องมือนั้นหรือเปล่า และถ้าครบ 100 เนี่ยเขาอาจจะแบ่งดาวชำระวันที่เท่านี้นะ การสร้างรายได้จากเนื้อหาขึ้นชำระวันที่นี้นะ เราต้องสังเกตช่องตัวเองนะคะว่าภายใน 28 วันนะคะเขาตัดยอดให้เราวันไหนนะคะ บาง user เขาบอกว่าวันที่ 21 อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ของข้าวปุ้นเองนะคะจากการที่ได้รับเครื่องมือมาแล้วนะคะ แล้วก็สะสมยอดเหรียญมา มันก็จะขึ้นชำระให้ประมาณวันที่ 3 วันที่ 4 นะคะ อันนี้ก็ต้องดูกันนะคะว่ามันขึ้นชำระให้เราในช่วงไหนด้วยนะคะ ในแต่ละ user อาจจะไม่พร้อมกันทีเดียว แต่ในช่วงระยะเวลานั้นแน่นอนค่ะ มันจะ ชำระให้เราช่วงไหนเราก็ต้องอดใจรอนะคะ แล้วที่สำคัญคือจะมาแชร์แบ่งปันว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ข้าวปุ้นนึกว่าแบบยอดเหรียญเขาไม่รวมยอดให้อะนะคะ แต่ว่าระบบเขาก็เปลี่ยนวันที่ เริ่มต้นจากเปลี่ยนวันที่เป็นจาก 31 มิถุนามาเป็น 31 กรกฎา และก็เขาจะสรุปยอดทุกวันที่ 31 ก็จริงอยู่ ขึ้นวันที่มาแล้ว แต่ยอดเหรียญยังไม่ขยับ หมายถึงว่ายอดเหรียญเนี่ยยังเป็นยอดเหรียญรวมของเดือนมิถุนา ดังนั้นนะคะ คือเราจะต้อง เขาเรียกว่ารอให้ระบบประมวลผลนะคะ เขาก็มีหลาย user เหลือเกินนะคะ ที่เขาจะต้องไปประมวลผลให้ ดังนั้นเขาก็จะประมวลผลเสร็จสิ้นในวันที่ 3 หรือวันที่ 4 นะคะ แต่มันจะขึ้นยอดชำระวันที่ 31 นะคะ อันนี้นะคะก็ลองดูนะคะว่าช่องของใครเป็นยังไง ต้องสังเกตช่องของตัวเองนะคะ ให้สังเกตดีๆนะคะ ทุกช่องอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเรา ถ้าขึ้นชำระแล้วยอดยังไม่เคลื่อนไหว เราก็อดใจรอสัก 3-4 วัน เพื่อที่จะรอให้ระบบเขาประมวลผลหรือทำงานนะคะ เพราะว่าเขาก็จะต้องทำงานให้แต่สรุปยอดให้เราอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็นำมาแชร์แบ่งปันนิดนึงนะคะ เสริมเข้าไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ ทักทายคอมเมนต์ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ